ดูดวงชาวราศีพิจิก ระวังคนใจดำเหมือนอีกา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญแต่เจอคนใจดำต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ คนประเภทนี้ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเพราะว่าใจดำไม่ได้แปลว่าต้องแสดงตัวออกมาเป็นคนใจดำเพราะว่าเขาจะหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไข และคอยสังเกตว่าดวงชะตาของท่านจะเหมาะสมช่วงไหนในการเหยียบย่ำเพราะนั้นชาวราศีพิจิกตกตำแหน่งยาจกในบางช่วงชะตา ให้ท่านหลบหลีกกับคนประเภทนี้และตกตำแหน่งรักคนที่ใช่ ท่านต้องดูให้ถูกคนครับว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี โชคชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ตรงถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งม้าพยอง ด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดได้มองได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำ มีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นมันทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆมันต้องรีบแก้ไขต้องรีบปรับปรุง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงแม้มีดดาบจะปักลงมาเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐี การส่งมอบการตัดสินใจจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แล้วผมตกตำแหน่งไฮพิเทศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเดอะฟูบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันสมนัตติดกับดักมนต์เสน่ห์ แล้วผมเดอะซันปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่งจัสเมน การปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ฟ้าผ่า The Tower ตูม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาบอกกล่าวเล่าสิบมีการชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด ครับผมท่านจะรู้สึกสับสนงงงวยเอาแน่นอนไม่ได้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างมนจันทราได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ราชสีห์มานอนซบตักดวงแบบนี้ดวงเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา ขอทำนายว่าไม่นานนะครับศัตรูหมู่มารคนที่ใจดำอีกาก็พังพินาศไปเอง ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองอย่าไปเกิดความอาฆาตแค้น หรือก็โกรธเกลียดใครใดทั้งสิ้น การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการพัฒนาอย่างก้าวโดดจะส่งมอบการพลิกเปลี่ยนแปรผัน นับหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา จิตใจที่อ่อนโยนจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้น ครับจิตใจอ่อนโยนจะชนะ คนที่ใจดำ นะครับเดี๋ยวเขาจะแพ้เองทุกคนนะครับมีสติปัญญาได้มองก็รู้ได้มองก็เห็นว่าคนคนนี้คนดีหรือคนไม่ดี พระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด สุขสมสมหวังดังใจหมายซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดครับการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงได้พัฒนาในสิ่งที่ใช่ มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านท่านแล้ว ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูได้ครับผมเราผมรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาของราศีพิจิกประจำเดือน วันอาทิตย์ ด้านการงาน คนที่เกิดวันอาทิตย์ในราศีพิจิกจะมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นในการทำงานสูงคุณจะสามารถแสดงความสามารถและศักยภาพได้อย่างเต็มที่อาจมีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่ท้าทาย หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะและสร้างผลงานที่โดดเด่น ด้านการเงิน รายได้และสถานะทางการเงินของคุณจะมีเสถียรภาพมากขึ้น อาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทนพิเศษ หรือโบนัสจากผลงานที่ดีควรวางแผนการใช้จ่ายและการออมอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ ด้านการเรียน สำหรับนักเรียนนักศึกษาจะมีความตั้งใจและสมาธิในการเรียนมากขึ้น คุณจะสามารถทำความเข้าใจบทเรียนและทำข้อสอบได้ดีอาจมีโอกาสได้รับคะแนนสูงหรือได้รับรางวัลจากผลการเรียนที่ดีควรใช้เวลาว่างในการทบทวนบทเรียนและพัฒนาทักษะที่จำเป็น ยอดขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายและรายได้จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณจะสามารถขยายฐานลูกค้า และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเก่าควรใช้กลยุทธ์การตลาดที่สร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ และเน้นการบริการที่ดีเพื่อรักษาความพึงพอใจของลูกค้า เลขนำโชค หนึ่ง สิบ สิบเก้า ยี่สิบแปด วันจันทร์ ด้านการงาน คนที่เกิดวันจันทร์ในราศีพิจิกจะมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการสูงคุณจะสามารถนำเสนอไอเดียใหม่ๆและแก้ปัญหาในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ หรือได้รับมอบหมายโครงการพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงความสามารถและสร้างเครือข่ายในที่ทำงาน ด้านการเงิน สถานการณ์การเงินของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆอาจมีรายได้เสริมจากงานอดิเรกหรือธุรกิจส่วนตัวควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังและเก็บออมเงินสำหรับอนาคตการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคงจะเป็นทางเลือกที่ดีในช่วงนี้ ด้านการเรียน นักเรียนนักศึกษาจะมีความสนใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้น คุณจะสามารถเข้าใจและจดจำเนื้อหาได้อย่างรวดเร็วอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมหรือโครงการพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาควรแบ่งเวลาอย่างเหมาะสมระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆยอดขาย ธุรกิจจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องคุณจะสามารถขยายตลาดไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่ๆและสร้างพันธมิตรทางธุรกิจที่แข็งแกร่งควรเน้นการสร้างแบรนด์และการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์และพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า เลขนำโชค สอง สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเก้า วันอังคาร ด้านการงาน คนที่เกิดวันอังคารในราศีพิจิกจะมีพลังและความกระตือรือร้นในการทำงานสูงคุณจะสามารถรับมือกับงานที่ท้าทายและแรงกดดันได้เป็นอย่างดีอาจมีโอกาสได้แสดงความเป็นผู้นำและความสามารถในการจัดการควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างผลงานที่โดดเด่นและพัฒนาทักษะใหม่ๆด้านการเงิน รายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักและความมุ่งมั่นอาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนหรือการทำธุรกิจควรจัดสรรเงินอย่างเหมาะสมและเน้นการออมระยะยาวการลงทุนในการศึกษาหรือการพัฒนาตนเองจะเป็นทางเลือกที่ดีในช่วงนี้ ด้านการเรียน นักเรียนนักศึกษาจะมีความขยันและตั้งใจเรียนมากขึ้น คุณจะสามารถบรรลุเป้าหมายทางการศึกษา และได้รับผลการเรียนที่ดีอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการแข่งขัน หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่เรียนควรใช้เวลาว่างในการพัฒนาทักษะและความสามารถพิเศษ ยอดขาย ธุรกิจจะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วคุณจะสามารถเพิ่มยอดขาย และขยายส่วนแบ่งการตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพควรเน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ และพัฒนากลยุทธ์การตลาดที่สร้างสรรค์และน่าสนใจ เลขนำโชค สาม สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สามสิบ วันพุธ ด้านการงาน คนที่เกิดวันพุธในราศีพิจิกจะมีความละเอียดรอบคอบ และมีระเบียบวินัยในการทำงาน คุณจะสามารถจัดการงานที่ซับซ้อน และมีรายละเอียดมากได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจมีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงความรับผิดชอบและความน่าเชื่อถือ ด้านการเงิน สถานการณ์การเงินของคุณจะมีเสถียรภาพมากขึ้น อาจมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานพิเศษ หรือการลงทุนควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างระมัดระวังและเน้นการออมเพื่อความมั่นคงในระยะยาวการลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัย และให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอจะเป็นทางเลือกที่ดีในช่วงนี้ ด้านการเรียน นักเรียนนักศึกษาจะมีสมาธิและความตั้งใจในการเรียนสูงคุณจะสามารถทำความเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนและทำข้อสอบได้ดีอาจมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาหรือได้เข้าร่วมโครงการวิชาการที่น่าสนใจควรจัดสรรเวลาอย่างเหมาะสม และรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆยอดขาย ธุรกิจจะมีความมั่นคงและเติบโตอย่างต่อเนื่องคุณจะสามารถรักษาฐานลูกค้าเดิม และขยายไปยังกลุ่มลูกค้าใหม่ ได้ควรเน้นการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือบริการและการบริการหลังการขายที่ดีการสร้างความไว้วางใจ และความภักดีของลูกค้าจะเป็นกุญแจสำคัญในการเติบโตของธุรกิจ เลขนำโชค สี่ สิบสาม ยี่สิบสอง สามสิบเอ็ด ดวงชะตาของราศีพิจิกประจำเดือน ราศีพิจิกเป็นราศีที่มีความเข้มแข็งมีพลังและความมุ่งมั่นสูงมีไหวพริบและความสามารถในการวิเคราะห์ที่ดีเยี่ยมในเดือนนี้ชาวราศีพิจิก จะมีโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเองและก้าวหน้าในหลายด้านของชีวิต วันพฤหัสบดี ด้านการงาน ชาวราศีพิจิกที่เกิดวันพฤหัสบดีจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานความสามารถในการวิเคราะห์ และแก้ปัญหาของคุณจะโดดเด่น ทำให้ได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโครงการใหม่ๆที่ท้าทาย ควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ของคุณการทำงานเป็นทีม และการสื่อสารที่ดีจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานได้อย่างราบรื่น ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม จากการทำงานพิเศษ หรือโบนัส ควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการเงินระยะยาว และการลงทุนแต่ต้องระมัดระวังไม่ให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจเรียนสูง ความสามารถในการวิเคราะห์และการจดจำของคุณจะช่วยให้เข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ควรใช้โอกาสนี้ในการทำวิจัยหรือโครงงานพิเศษ ยอดค้าขาย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้คำปรึกษาการเงิน หรือเทคโนโลยีจะมียอดขายที่ดีควรเน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการให้บริการที่มีคุณภาพ เลขนำโชค สาม แปด สิบเจ็ด ยี่สิบหก วันศุกร์ ด้านการงาน ชาวราศีพิจิกที่เกิดวันศุกร์จะมีความโดดเด่น ในด้านการสื่อสารและการสร้างความสัมพันธ์ คุณจะมีโอกาสในการเจรจาต่อรอง หรือนำเสนอโครงการสำคัญ ความสามารถในการโน้มน้าวใจผู้อื่น จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงาน ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่าย และพัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้จากการร่วมมือทางธุรกิจ หรือการลงทุนแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องการเงิน และไม่ควรใช้จ่ายเกินตัว ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความโดดเด่นในวิชาที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารศิลปะ หรือมนุษยศาสตร์ ควรใช้โอกาสนี้ในการเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตร หรือการแข่งขันต่างๆ ยอดค้าขาย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความงามแฟชั่น หรือการบริการจะมียอดขายที่ดีควรเน้นการทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย และการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า เลขนำโชค หก สิบห้า ยี่สิบสี่ สามสิบสาม วันเสาร์ ด้านการงาน ชาวราศีพิจิกที่เกิดวันเสาร์จะมีความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่นสูงคุณจะมีโอกาสในการพัฒนาทักษะและความเชี่ยวชาญในงานของคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบโครงการสำคัญหรือได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนความก้าวหน้าในอาชีพ และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องใช้ความระมัดระวังและการวางแผนอย่างรอบคอบการลงทุนระยะยาว จะให้ผลตอบแทนที่ดีควรจัดสรรเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการออมและการลงทุนในอนาคต ด้านการเรียน ผู้ที่กำลังศึกษาจะมีความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบสูง ความสามารถในการจัดการเวลาและการวางแผนการเรียนของคุณจะช่วยให้ประสบความสำเร็จ ในการศึกษาควรใช้โอกาสนี้ในการทำวิจัยหรือโครงงานที่ท้าทาย ยอดค้าขาย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การก่อสร้าง หรือผลิตภัณฑ์ที่มีความคงทน จะมียอดขายที่ดีควรเน้นการสร้างความน่าเชื่อถือ และการให้บริการที่มีคุณภาพ เลขนำโชค สี่ เก้า สิบสาม ยี่สิบสอง สรุปโดยรวมชาวราศีพิจิกในเดือนจะมีโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเอง และก้าวหน้าในหลายด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงิน หรือการศึกษาความมุ่งมั่นความรับผิดชอบ และความสามารถในการวิเคราะห์ของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายยอและการตัดสินใจทางการเงิน และไม่ควรละเลยการดูแล สุขภาพและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเพื่อรักษาสมดุลในชีวิตและความสุขที่ยั่งยืน วันอาทิตย์ ด้านความรักคนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความเข้มข้นและลึกซึ้งมากขึ้น คุณและคู่ของคุณจะเข้าใจกันในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น อาจมีการเปิดเผยความรู้สึกหรือความลับที่ซ่อนอยู่ในใจ ซึ่งจะนำไปสู่การเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้ความหึงหวง หรือการควบคุมมากเกินไปมาทำลายบรรยากาศที่ดี ด้านความรักคนโสด คุณจะมีเสน่ห์ดูดผู้คนอย่างมาก โดยเฉพาะจากพลังงานที่ลึกลับ และน่าค้นหาของคุณอาจมีคนเข้ามาให้ความสนใจหลายคนแต่คุณควรเลือกคนที่สามารถเข้าใจและยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของคุณได้อย่าเพิ่งรีบร้อนผูกมัดให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งก่อน วันจันทร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ อาจมีความท้าทายบ้างในเดือนนี้ เนื่องจากอารมณ์ที่แปรปรวนของทั้งสองฝ่ายอาจมีการเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ควรใช้ความอดทน และพยายามเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายการแสดงความเห็นอกเห็นใจ และการให้กำลังใจกันจะช่วยให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกอ่อนไหว และต้องการความใกล้ชิดทางอารมณ์แต่ในขณะเดียวกันก็กลัวการถูกทำร้ายจิตใจ ควรใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเอง และสิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์อย่าเพิ่งรีบร้อนเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่ ให้เวลากับตัวเองในการเยียวยาและเติบโต วันอังคาร ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความเร่าร้อนและมีพลังมากขึ้น คุณและคู่ของคุณจะรู้สึกดึงดูดกันทั้งทางกายและใจ อาจมีการทำกิจกรรมที่ท้าทาย หรือน่าตื่นเต้นร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ให้มีชีวิตชีวามากขึ้น แต่ควรระวังไม่ให้ความเร่าร้อนนี้นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งหรือการกระทำที่หุนหันพลันแล่น ด้านความรักคนโสด คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างมาก โดยเฉพาะจากความมั่นใจ และพลังงานที่เข้มแข็งของคุณอาจมีโอกาสพบคนที่ถูกใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นในการออกกำลังกายหรือการทำกิจกรรมที่ท้าทายให้เปิดใจและกล้าที่จะแสดงความสนใจแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนจนเกินไป วันพุธ ด้านความรักคนมีคู่ การสื่อสารจะเป็นกุญแจสำคัญในความสัมพันธ์เดือนนี้คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้พูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องต่างๆมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระวังไม่ให้การวิพากษ์วิจารณ์ หรือการพูดจาที่รุนแรงมาทำลายบรรยากาศที่ดี ด้านความรักคนโสด คุณอาจพบคนที่น่าสนใจผ่านการพูดคุย หรือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อาจเป็นในโลกออนไลน์ หรือในการประชุมสัมมนาให้ใช้ความฉลาดและไหวพริบของคุณในการสร้างความประทับใจ แต่อย่าเพิ่งเชื่อใจคนอื่นมากเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งก่อน วันพฤหัสบดี ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีการเติบโตและขยายขอบเขตมากขึ้น คุณและคู่ของคุณอาจมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ร่วมกันหรือวางแผนการเดินทางในอนาคตการแบ่งปันประสบการณ์และความฝัน จะช่วยเสริมสร้างความผูกพัน แต่ควรระวังไม่ให้ความทะเยอทะยานส่วนตัวมาทำลายความสมดุลในความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด โอกาสในการพบคนพิเศษ จากต่างถิ่น หรือต่างวัฒนธรรมมีสูงคุณอาจรู้สึกดึงดูดกับคนที่มีความคิดกว้างไกล และมีประสบการณ์ชีวิตที่น่าสนใจให้เปิดใจกับความแตกต่าง และเรียนรู้จากกันและกัน แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจผูกมัดจนกว่าจะแน่ใจว่าคุณค่าพื้นฐานของทั้งสองฝ่ายสอดคล้องกัน วันศุกร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความหวานชื่น และลึกซึ้งมากขึ้น คุณและคู่ของคุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกัน ทั้งทางกายและใจ อาจมีการแสดงความรักผ่านของขวัญ หรือการกระทำที่แสดงถึงความห่วงใย เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกันแต่ควรระวังไม่ให้ความหรูหราฟุ่มเฟือยมาเป็นปัญหาในภายหลัง ด้านความรักคนโสด เสน่ห์ของคุณจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้มีคนสนใจและเข้าหาคุณมากขึ้น คุณอาจรู้สึกดึงดูดกับคนที่มีรสนิยมคล้ายกัน หรือมีความสนใจในศิลปะและความงาม ให้เปิดใจกับความรักและความสุขแต่อย่าหลงระเริงไปกับคำหวานหรือของขวัญราคาแพงจนลืมพิจารณาคุณค่าที่แท้จริงของอีกฝ่าย วันเสาร์ ด้านความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจต้องเผชิญกับความท้าทาย และการทดสอบ ในเดือนนี้อาจมีปัญหาเรื่องความรับผิดชอบ หรือภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นทำให้มีเวลาให้กันน้อย และงอความอดทน และความเข้าใจจะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านพ้น ช่วงเวลานี้การร่วมมือกันแก้ปัญหาจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ ด้านความรักคนโสด คุณอาจรู้สึกว่าการหาคู่เป็นเรื่องยากและท้าทาย อาจมีอุปสรรคหรือความล่าช้าในการพบคนที่ใช่แต่นี่เป็นโอกาสดีในการทบทวนและปรับปรุงตัวเอง ให้ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตนเอง และสร้างหลักฐานที่มั่นคงในชีวิต เมื่อคุณพร้อมคนที่ใช่จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม โดยรวมแล้วเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะมีดวงความรักที่เข้มข้น และลึกซึ้งแต่ก็อาจมีความท้าทายบ้างตามแต่ละวันเกิดสิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างความเข้มข้นทางอารมณ์กับการใช้เหตุผลการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริตองใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นสำหรับคนโสด เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองและสิ่งที่ต้องการในความสัมพันธ์ ให้เปิดใจกับโอกาสใหม่ๆ แต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคนที่ใช่